คืนนี้เธอจงนอนหลับตา และฝันดี พักหัวใจที่เคยเหนื่อยล้า ข้างข้างฉัน ในโลกนี้ที่คนตั้งมากมายการได้พบเจอเธอคือความฝัน คำว่ารัก จากเธอนั้นสำคัญแค่ไหน รักของเธอก็คือของขวัญ ที่ฉันไม่อาจจะหาที่ใด เธอเปลี่ยนโลกที่โหดร้ายให้ยังมีความหมายทุกลมหายใจ ด้วยหัวใจของเธอ หากวันใดที่เราต้องไกลจะไม่ลืมทุกครั้งที่เธอนั้นได้กอดฉัน เก็บความรักที่เคยให้กัน ทุกคืนวันในหัวใจฉันเสมอ ในโลกนี้ไม่มีสิ่งแน่นอน ไม่อาจรู้ว่าจะจบตรงไหน แต่ได้รัก จากเธอนั้นก็ดีเท่าไร รักของเธอก็คือของขวัญ ที่ฉันไม่อาจจะหาที่ใด เธอเปลี่ยนโลกที่โหดร้ายให้ยังมีความหมายทุกลมหายใจ เพราะว่าเธอนั้นคือของขวัญ ให้ฉันได้พบรักแท้ในใจ เธอทำให้ทั้งชีวิตฉันยังมีความหวังให้เดินก้าวไป ด้วยหัวใจของเธอ ด้วยหัวใจของเธอ
รักของเธอคือของขวัญค่ะขอบคุณพี่โอมาก
ครับ ครับ
ๆ เลย เพราะมาก ๆ มาเล่นสด ๆ ให้พวกเราฟังนะคะ ก็เลยอยากถามเรื่องของการทำงานด้วยเลย
ครับผม
ระหว่างที่กว่าจะได้เพลงนี้มา
ก็เสียน้ำตาไปกับเรื่องราวของของคุณแม่ยา แล้วก็ได้ได้รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่
อืม
ครับ
ได้มารับรู้เรื่องราวทั้งหมดนี้ แล้วก็การที่เราเป็นคนที่มีสุขภาพดีร่างกายยังมีลมหายใจอยู่มันเป็นสิ่งที่มีค่า
อืม
เพราะว่าเรายิ่งได้เห็นคนที่ป่วยและรอรอคอยการรับบริจาคอวัยวะ
อืม
อืม
แต่ละวันของเขาไม่ง่ายเลย แล้วก็
อืม
ความทรมานเหล่านั้นนะเรารู้สึกว่า ถ้าเป็นเราเองเราก็คง รอคอยคนที่มีใจที่อยากจะให้พร้อมจะให้อย่างที่คุณแม่ยาทำเรารู้สึกว่า ทุกคนที่อยู่ในระบบนิเวศเนี่ยเป็นคนที่ ทั้ง มีใจที่แบบ ใจให้ที่ยิ่งใหญ่และคนที่รอคอยก็เห็นความสำคัญ
อืม
การได้คุยกับผู้ที่ได้รับ
อืม
อวัยวะอย่างน้องปิ่นแล้วนะครับใน เอ็ม วีเนี่ยเขาก็
ค่ะ
เห็นคุณค่าของของลมหายใจที่ที่มีอยู่
ครับ อืม ๆ
เขาไม่ไม่เคยรู้สึกว่าเขาอยากจะแบบปล่อยให้มันผ่านไปเพราะรู้ว่า มีคนคนหนึ่งได้ให้สิ่งสำคัญในชีวิตของเขามาและเรารู้สึกว่า
อืม
ทุกๆคนที่ ที่รอคอยอ่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมันสิ่งที่มีค่าจริงๆวันที่เขาได้รับไปแล้วเนี่ยมันทำให้อย่างที่คุณแม่บอกว่ามันไม่ได้ช่วยแค่เขาคนเดียวช่วยทั้งครอบครัว
ค่ะ
แล้วถ้าเราไม่ได้อยู่ในครอบครัวหรือ situation แบบนี้เราจะไม่ได้รู้เลยว่าสิ่งนี้สำคัญแค่ไหนก็ จริงๆต้องขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณแม่ยาขอบคุณ
ครับ
ทุกคนที่ที่ชวนมา ทำสิ่งนี้แล้วก็ สำคัญมากก็คือหน่วยงานที่ช่วยกันนะครับไม่
อืมค่ะ
ค่ะ
ว่าจะบุคลากรทางการแพทย์คุณหมอคุณพยาบาลนะรวมถึง หน่วยงานที่ มีหลายคนรับส่งต่อ
อืม
รีบในการ
อืมอืม
ในการส่งต่ออวัยวะให้ทันเวลาเพราะว่ามีเวลาจำกัดนะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็
ตามภาพนี้เลย
โอ้โฮ เนี่ยค่ะ
ใช่ใช่รู้สึกว่าทุกคนทำด้วยใจแล้วก็ เราอยากจะเอาเรื่องดีๆเหล่านี้มาให้ทุกคนเห็นความสำคัญเพราะว่ายังมีผู้ป่วยที่รอ
อืม
รับบริจาคอวัยวะอีกเป็นหมื่นคน
อืม
แล้วก็ในแต่ละวัน
อืม
อาจจะหมายถึงช่วงเวลาในชีวิตของเขาที่สั้นลงเรื่อยๆระหว่างที่รอ
อืม
อืม
ถ้าไม่ได้รับบริจาคอวัยวะเหล่านั้นนะกับความทรมานที่มีอยู่ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ขอบคุณนะครับเก้าอี้ตรงนี้อาจจะเป็นวันหนึ่งอาจจะเป็นเราที่ไปนั่งมันก็
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้ที่ไปรอคอยหรือว่าเราอาจจะเป็น คนหนึ่ง เหมือนกับคุณแม่ยาที่ต้องมาตัดสินใจในการบริจาคอวัยวะให้กับผู้ป่วยคนอื่นๆนะครับก็
ตัดสินใจ
ก็อยากจะบอกว่าถ้ามีใครที่
อืม
รู้สึกว่าเห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองก็มาช่วยกัน เป็นผู้แสดงความจำนงบริจาคอวัยวะนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมบอกครอบครัวของเรานะเพราะว่าในวันสำคัญตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็น
อืม
อืม
ครอบครัวอย่างคุณแม่ยาเนี่ยแหละมาคอยตัดสินใจให้เราว่า
อืม
จะบริจาคได้หรือไม่นะครับ
ครับอืม
ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่แล้วก็ขอบคุณรายการวันนี้ด้วยครับที่ชวนมานะครับขอบคุณแม่ยาด้วยดีใจที่ได้มาเจอกันครับ
พี่โอค่ะ ได้ข่าวว่าพอเราทำโปรเจกต์นี้ร่วมกันมาพี่โอก็เป็นหนึ่งในคนที่
ครับ
ตอนเนี้ยไปบริจาคกำลังจะไปบริจาคอวัยวะด้วย
ใช่ ใช่ จริงๆตั้งใจจะวันวันงานในอีเวนท์ที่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 ไปแต่ว่า
อืม
คนเยอะมากแล้วมัวแต่ถ่ายรูปอะไรจนจนเขาเก็บบูธไปหมดแล้ว
อืม
อ๋อ
แต่ว่าสะดวกมากตอนนี้สามารถบริจาคทางออนไลน์ได้ด้วย
อ่
อื
อ่า
า
ม
register ออนไลน์กันได้เลยนะครับผม
ค่ะ ให้พี่โอก็จะบริจาคเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครับผม
คุณแม่ยาเองอะจริง
ค่ะ
ๆ หลังจากที่ตัดสินใจบริจาคอวัยวะของน้องกิตแล้วเนี่ยคุณแม่ก็ตัดสินใจบริจาคด้วยเหมือนกันเหรอคะ
ค่ะ คุณแม่ก็บริจาคแล้วค่ะ ทั้งร่างกายแล้วก็อวัยวะ
อืม
แล้วก็ค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
ม
ของคุณแม่คือเป็นเอ่อบริจาคร่างกายไปเป็นอาจารย์ใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็อวัยวะด้วย
อ๋อ
แล้วก็อวัยวะด้วย
สองแบบค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่
อืม
อยากจะแสดงเจตจำนงเหมือนคุณแม่หรืออย่างพี่โอเนี่ย
อืม
ค่ะ
คุณแม่พอจะแนะนำได้ไหมฮะ
ค่ะ ก็มีหลายช่องทางอย่างที่คุณโอบอกนะคะ
ครับ
ก็คือทั้งออนไลน์แล้วก็ไปเอ่อ
อืม
ที่ เอ่อ สภากาชาดไทย หรือแม้แต่บาง
อืม
บางงานเนี่ย สภากาชาดไทยก็อาจจะมีแบบ
ออกบูธ
ไปตั้งออกบูธใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะ บริจาคไปเลยค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าในชาติหน้าเราก็จะออกมาสวยงาม
อ่า
<laughs> ตาสวย จมูกสวย หัวใจดีค่ะ
อา ค่
เออ
แน่นอนฮะ
ะ
ประทับใจคุณแม่ยามากเพราะว่า คุณแม่ยามีคำพูดหนึ่งที่บอกว่า ทุกครั้งที่คิดถึงน้องกิต คุณแม่มีความสุข แล้วก็ดีใจที่ได้รู้สึกดีที่ได้บริจาคเพราะว่ารู้ว่าวันเนี้ย
อืม
ส่วนหนึ่งของน้องกิตยังอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็ยังมีทำประโยชน์ให้ใครอยู่สักคนหนึ่งทำให้แม่มีความสุขในการที่ได้นึกถึงทุกครั้งผมก็
อ๋อ
อืม
รู้สึกว่า เออเป็นมุมมองหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยได้เห็น
อืม
อืม
จนกระทั่งเรามาได้คุยได้รู้จักทุก ๆ คน ก็ ดีใจที่ได้ทำเพลงนี้ออกมาให้ทุกคนฟังครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าเราอยากจะไปดู เอ็ม วี นี้เต็มๆ
อืม
เราจะสามารถไปดูได้ที่ไหน เดี๋ยวให้พี่แว่นใหญ่ฝากเลยค่ะ
ดูทาง YouTube ของช่างช่อง Holy Fox นะครับ แล้วก็ ใครดูแล้วครับกดไลค์กดคอมเมนต์ให้หน่อยนะ แล้วก็ติดตาม ทางเพจของแว่นใหญ่ได้นะครับ ผมก็จะมี คอนเทนต์เพลงต่างๆ
ครับ
ออกมาให้ฟังเรื่อยๆครับ
อืม โอเคค่ะ วันนี้ วันนี้เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่เรารู้สึกเราประทับใจมากๆนะคะ
อืม
วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากๆ ทั้งแม่ยาแล้วก็พี่โอด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคัะ
ขอบคุณคร บขอบ